สวัสดีครับยินดีสู่รายการ Fatlipz Draw Time นะครับในวันนี้ก็จะมาวาดรูปการ์ตูนแบบ Chibi นะครับผมเรียกอีกอย่างว่า Super Deformation นะครับหรือ SD นั่นเองครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า Chibi กับ SD เนี่ยเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันแต่อย่างใดครับ Chibi ก็เป็นคำเรียกญี่ปุ่น SD นี่เป็นคำเรียกตัวย่อนะครับมาจาก Super Deformation นะก็คือการแบบลดทอนสัดส่วนนะครับให้มันเป็นมิตรนะครับให้มันน่ารักนะครับให้มันเป็นตัวการ์ตูนกลมๆน่ารักนะครับเป็นมิตรกับทุกคนนะครับผมอ่ะอันดับแรกผมวาดเป็นโครงขึ้นมาก่อนนะครับผมการวาด Chibi ส่วนมากโครงเหมือนกันครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากโครงขึ้นโครงเหมือนกันนะครับคือหุ่นมันจะคล้ายๆกันหมดนะครับไม่ได้แบบแตกต่างกันมากเราสามารถวาดโครงไว้ก่อนแล้วก็จะเอาทรงผมหรือเอา ดวงตาของอะไรมาใส่ก็ได้ลองจินตนาการว่ามันคือเนนโดรอยของเรานะครับตัวหนึ่งนะครับพวกดอยครับเนนโดรอยเป็น figure ตัวเล็กๆนะครับแบบก็ลอง search ดูครับเนนโดรอยนะครับคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ Chibi นะซื้อไว้สักตัวครับก็ดีเอาไว้หัดวาด Chibi นะ โอเคครับผมเติมหูไปแล้วครับเห็นได้ชัดว่าเส้นที่อยู่ตรงกลางของหน้าเอาไว้วางดวงตานะครับเป็นตำแหน่งวางดวงตานะครับอ่ะวางไว้ก่อนนะอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยหาครับว่าจะเอาทรงผมหรือหน้าใครมาใส่ดีนะครับ ก็วาดตัวเข้าไปครับเป็นท่ายืนเท่ๆหน่อยนะครับผมเติมรายละเอียดนะครับแต่ผมว่าขามันค่อนข้างจะยาวไปนะครับก็เลยลบเปลี่ยนใหม่เป็นขาให้มันสั้นลงนะครับอย่างที่บอกการวาดรูปครับก็ใจเย็นๆครับถ้าเกิดเห็นว่ามันแบบเอ๊ะน่าแก้ก็ลบแก้เลยไม่ต้องไปคิดมากครับไม่ต้องไปฟิกอะไรมากนะครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับผมหลายๆคนนะครับก็ ขอกันมาครับให้วาดรูปจีโน่เดอะ สแน็คกันหน่อยได้เลยครับผมเอาดวงตาและทรงผมของจีโน่มาใส่ให้นะครับซึ่งไม่ยากครับผมการวาดจีโน่นี่ค่อนข้างจะ ง่ายหน่อยเพราะว่ามันหล่อนะครับคนหล่อนี่จะวาดง่ายครับดวงตาก็จะเจ้าเล่ห์หน่อยตาจีโน่จะเป็นคนตากลมนะครับเป็นคนตากลมๆแล้วก็ ตาแบบเข้มๆแบบคมเข้มเป็นคนหล่อเข้มนะครับก็จะวาดแบบเราต้องวาดตาให้มันแบบต่อเนื่องนิดๆนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับต่อเนื่องเลยนะก็จะยิ้มแบบเจ้าเล่ห์หน่อยซึ่งปากยิ้มของจีโน่นี่วาดยากมากนะครับยิ้มแบบเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์นะครับเดี๋ยวไว้แก้ตอนใกล้จะเสร็จนะครับทรงผมครับก็ไม่ยากครับทรงผมเป็นคล้ายๆแบบลองทรงเปิดข้างนะครับผมวันๆก็จีโน่จะทำผมไม่ค่อยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นผมดำนะครับเราระบายสีระบายแรงเงาเป็นผมดำไปนะครับผม ก็อ่ะตัดเส้นขอบนะครับให้มันเข้มๆนะครับ เนี่ยแล้วก็เจาะหูด้วยมั้ยรู้สึกจะเจาะหูด้วยผมไม่แน่ใจน่าจะเจาะแหละ นี่ครับยิ้มแบบเจ้าเล่ห์หน่อยๆครับยิ้มมุมปากอย่างเงี้ยครับมีความจีโน่นะครับผมอาจจะไม่เหมือนมากเพราะอันนี้ค่อนข้างจะวาดสดนะครับเดี๋ยวไว้จริงจังครับไว้ทำแบบเป็นคลิปแบบ official เลยทำแบบให้มันเหมือนจีโน่ไปเลยนะครับจีโน่มาพูดเปิดคลิปด้วยนะครับผมอ่ะก็นี่เป็นรองเท้าที่จีโน่ใส่ประจำนะครับก็เป็นคล้ายๆกับซูเปอร์สตาร์แต่เป็นสีขาวล้วนนะครับผม นี่ครับ Chibi ครับวิธีเคล็ดลับในการวาดมันก็ไม่ยากตรงที่ว่าตรงแก้มอะครับ <laughs> ใช้สีแดงเราวาดแก้มให้มันแบบน่ารักน่ารักครับมีแก้มแดงออกมานะครับมันก็จะออกมาน่ารักแล้วนะครับผมเนี่ยแหละครับเป็นการวาดเจ้า Chibi นะครับ Chibi จีโน่จีโน่ Chibi นะครับผมโอเคหลายๆคนก็น่าจะถูกใจนะครับก็ยังไงก็ถ้าถูกใจก็เม้นไว้เม้นบอกกันด้วยนะครับหรืออยากให้เอาใครในเดอะสกามาวาดเป็น Chibi ก็บอกกันได้นะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ